สดๆจากสวน
สดจากสวนเมื่อกี้ก็ไปเก็บกะเพราสดสด
สดจากสวน
อืม
พี่เจี๊ยบมาได้กินของสดนะคะ
สดจัด
สดจากสวนเลยอะเนี่ย
สดจัดประหลัดบอกผ่าให้หน่อย ผ่าให้
อืม
นะ
หน่อยพี่อยากกิน
โอ้โห้
อุ
ผ่าให้หน่อยเลยนะ
ย อ้ย
อืมุ
สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
อ่ะ
ไส้สดจากนี้ไม่มีอีกแล้ว
อ่ะ
ใช่ใช่เนี่ยคือสดจาก
นี่
พี่เจี๊ยบ
สวนเลยนะ
อ่ะ
กินกินกิน
ขอบคุณค่ะโอ
อย่างนี้ได้เลยครับ
ล้า
้ย
พี่เจี๊ยบ
งปากได้
อืม
อ่ะ
อืม หวานหวาน
หวานไหมฮะเอา
หวาน
นี่
ระวังมืด
หวาน
ขนาดจากสวนนะ
อืม
ลุงพร กินไหมเนี่ยคนปลูกอ่ะ
ไป
อ่ะ
อร่อย
แล้วรับ
อร่อยอ่ะ
อืมอร่อย อย่าลืมกินขนมนะซื้อมาขนม
พี่เจี๊ยบ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ภูเก็ตอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขนมภูเก็ตนั่นน่ะ
ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะ
<laughs>
จ้ะ
พี่เจี๊ยบพี่ก่อน
ที่หลังนะทำรีสอร์ทด้วย
<laughs>
จะได้มาพัก
โอ
ได้ยินไหม้ลุง
ยอยากทำอยากมีทุนแหละ
พี่เจี๊ยบบอกให้ทำรีสอร์ทด้วยลุง
แต่ตอนนี้มันยังไม่มีทุน
แต่เดี๋ยวก็
ไม่ไม่ออมสินเขากรุงไทย
<laughs>
หวาน
หวาน
อร่อยเนาะ
มันงอมพอดีอ่ะ
อร่อยมากอ่ะ ขออีกลูกได้ไหมคะ
อืมได้
เอา
เก็บหมดเลย เพราะว่ามันงอมหมดแล้ว
เดี๋ยว เอาไปฝากพวกน้าอ้วนด้วย
นี่ไง ตูดมันเหี่ยวหมดแล้วนะมา
ขอขอขอกินอีกลูกได้ไหมคะ
อืม
กินได้ครับ กินหมดต้นนี่ก็ได้
กินได้เป็นลูกเลยใช่ไหม
<laughs> กินได้ กำลังหวานกำลังสดเลย
กวักกวักให้แกหน่อย
ไปเลยครับ ไปเลยครับ
ยาวยาว
เลยครับ
ได้ค่ะ
บายบาย <laughs> บายบาย
พาอ่ายพา
เอา เอาลูกนั่นแหละมา
โอ้ตูดเหี่ยวตูดเหี่ยว
ไม่ใช่อันนี้เป็นธรรมชาติของเขา
ธรรมชาติครับ
โอ
มันสุกมันง้อม
ยบ่หูเรื่องอีหยังเลยอยู่สวนเนี่ย
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็บอกมันตูดเหี่ยว
มันงอมแล้วครับ
เหี่ยวคือปกติ นี่เห็นไหม
มันยุ่มดัก
อ้าวนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันเฮียมันเฮีย
โอ้ยเฮีย
อ่ะลุงพร อร่อยเด้ชื่นใจเด้ได้กินเอา เดี๋ยวผมเก็บก่อน เดี๋ยวคนในสวนก็จะได้กินผลไม้เรานี่แหละ
พี่โจปาดให้หน่อย ปาดครึ่ง
ในลมเราไม่เจ็บเอว
เอ้ามีอาการแล้วเหรอลุง
มีอาการเจ็บเอวเลย
เจ็บแอวแล้วค่ะ บอกแล้วว่าเราไม่ใช่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า เราหกสิบกว่า มื้ออื่นขัดยอกแน่นอนนะลุง
อยู่ไหนนะอยู่ พี่คนนั้นนะพี่โฟร์แมนโอ้ ที่ขาย อะไรนะ อยุธยา
โอ้โหเยอะ
ห้ามัด
เสีย โอ้โห เสียต้องมาส่งเครื่องดื่มแน่เลยเนี่ย
ฮะ อะไรครับ
<laughs>
เว้ย ถ้าเราห่อถ้าเราอะไรดีเราจะได้กินได้นี่
เอ้าทำไมอ่ะ
มันมันน่า
มันเสียเหรอ
มันเสียแล้วไงนี่ ลูกเบลเลอร์เลย
เบ็ดเลย
เนี่ย เนี่ย แต่เหมือนมันถูกแมลงวันทองเจาะแล้วอะ
อืมนิ่ม
เราไม่ได้ห่อเขาอะ
บิบิดูค่ะพี่
ฮะ เสียดายเนาะ
บิดู
นี่ตอนเราต้องห่อโอ้ไส้แดงอย่างดีเลยเนี่ย นี่
อืม
เอากินได้ด้วยนะ
ไม่ไม่น่าจะดี
เนี่ย
น่าจะมีไข่หนอน
ไม่มี นี่หอมมาก อือ
กินโลด
หอมพี่น้อง
กินแม่
เดี๋ยว
<laughs> มากล้ากิน
แล้วดูลูกนี่ดิ
เอา ไม่มีใครเห็นเหรอ
เออ ต้องมาดึงมาแยงเขาเนี่ยเด้อปลูกไว้ได้กินเด้อนี่ลูกบักไง อันนี้ก็จะเป็นแปลงสับปะรดพันงามแล้วก็ เอฟ ซี ก็จะได้กินสับปะรดที่เราปลูกในสวนนี้ เป็นไง เพชร มาปลูกสับปะรดโอ้ยตาย ปลูกสับปะรด ก็ เอฟ ซี เขาเอามาให้อะเดี๋ย โอ้รากเน่าหมดแล้วมั้งเนี่ยพี่พร
ไม่ไม่เสียครับ ตายยากสับปะรด
เออแล้วที่ปลูกไว้ที่
งามอยู่
สนามบอลเป็นไง
งาม
งามอยู่
เอาเหรอ
ยิ่งเจอฝนยิ่งงาม
เอาที่ได้กินตัวคันสันไหม
แต่ยังไม่ออกดอกนะ ไม่รู้กี่เดือนเนาะ ยาย ลูกสุกปลูกสับปะรด ปลูกโลด
ว่าอะไรนะ
ปลูกโลด
ปลูกโลดพะนะ
บ่ซอยดอกติ
บ่ซอยดอก
<laughs>
โอ้ย หลายบันทีตายพ่อใหญ่แหวง
นั่นไง
ใหญ่แหวง พ่อใหญ่แหวง
เฮ้ย
เอามาแล้วตาแหวงมาแล้ว
โอ้ยปลูกแล้วครับ
โอ้หาคนช่วยปลูกสับปะรดอยู่ตา
ฮะ
หาคนช่วยปลูกสับปะรด ลูกชายบอกทำไม่ไหว
เอา ถ้าไม่ไหวก็เอาไว้หันตัวจะไปเฮ็ดหยังเท่า
<laughs>
คันทำไว้ได้จักต้นก็เอาไว้หันลาเหลือนั่นเขาก็เฮ็ดดอก เออ
อันนี้คืออะไรอ่ะยาย อาหารใครอ่ะ
นกภาพ
ของน้องภาพพี่กำภู
แก้วมังกร
พี่มาดูมากินน้องมันมาดูน้องภาพเขากินขนม
กินอะไรอ่ะ
แก้วมังกร
เฮ้ย
ไอ้แก้วมังกร
ไอ้ภาพมันกินเยอะขนาดนี้เหรอ
แก้วมังกรไม่เท่าไหร่แต่ขนมเนี่ยค่ะ
ชามนี่ทั้งหมดเหรอ
ขนมถ้วยแกง
โอ้มันกินเยอะขนาดนี้ไม่ไหวนะภาพนะ
ขนมถ้วยแกงค่ะ
เอา มันบ่กินเยอะไหนมันบ่ได้กินหอกของง่าย
เอาเขาง่ายก็กินแต่ว่าขนมจะกินหลายขนาดนี้มันเลี้ยงบ่ไหว
เอาของง่ายมันจะกินจังไหนมัน
มันสิเลี้ยงบ่ไหวกินหลายโพด เออพ่อใหญ่แหวง ลูกเจ้ากินเข่าหลายคักเด้
เอาแล้ว
ปลูกเลี้ยงแถวไปหนึ่งพ่อน
พวกตะล้านไปแล้วทีเนี่ยฮะ
ยังอยู่ในโรงงานพุ่นน่ะ
โอ้มันมันสิไปบ่นอนนี่เนาะ
หืม
มันสิมาเฮ็ดอันห้องน้ำซอยกับความบ่ฮะ
โอ้เขาทำเขาก็มีงานภารกิจของเขาอยู่
ทำไม
พ่อก็อยากถาม
พ่อตาถามถึง อืม
เนาะบ่ทันแล้วหรือ โอ้ไปไป
อืม
เนี่ย
พูดอ่ะ
สาวดำเป็นคนบ้านนาหนีดงพงป่ามาไกล หนักไม่แพ้ใครก็แผนกล้างนี่แหละค่ะคุณผู้ชม โอ้โห คุณป้าสู้สู้ คุณป้าจู้จู้
โอ้ย
โอ้ยละนอ ละป้าโสภาเอ้ย ป้าเอ้ยอันว่าโตของน้อง ห้อยที่เคยไปมา ช่วงเวลาที่เราจะต้องได้กินข้าวกันนะคะ คือช่วงเวลาประมาณหลังจากบ่ายสามไปนิดนึง แม่ครัวก็จะทำอาหารมาให้เรานะคะ แบมก็จะ อันนั้นอะไรอ่ะพี่แบม ต้มฟัก อ่าไม่ต้มฟักของจันทร์ถลุยเมื่อเช้า ลุงพร วันนี้เป็นเมนูกะเพราหมูกรอบใส่ไก่ใส่หมูผสมสมพรมเข้าไปนะคะกะเพราสมพรม
แบมแบมไปไหนวะ แบมพี่ขอไอตัวตัวปั่นนั่นที
หืม เขาไปเห็นอย่างน้อบางหันนะ
เมียนของจ้า
เอ้าหิวเป็นตัวนี่
โอ้ก็หิวอยู่ดอก
เมื่อกลางวันก็เห็นกินอยู่เด้
ฮะ กลางวันเหรอ เดี๋ยวกลางวันยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย
กินข้าวกับน้ำพริก
นี่
<laughs>
อุ้ยเดี๋ยวแจ่วบองอยู่ใส่วะ
โหน่ากินน่ะ
ก่อนจะเป็นลม
มีพริกด้วย
ก่อนจะเป็นลม อืม น้ำพริก หล่นน้ำพริกเมื่อคืนนี้อยู่ไหนฮะ
อยู่ตรงโต๊ะกลางอะค่ะ แบมจู้จู้ แบมร้อยคกจู้จู้ เอฟ ซี ต้องสงสารแน่เลยแต่ละคน อ๋อลุงพรจู้จู้ แผนกเก็บถ้วยของเรานะคะ ลุงลานจู้จู้ <laughs> ลุงหลิวจู้จู้อัดขนมเข้าไปเต็มที่
เมื่อวานไม่ได้กินของทั้งวัน
อืม
นี่คุณรัชนี ปลาร้าแม่ทองนาคครับ
ปลาร้าหล่นเหรอ
เราเอามาทำเป็นหลนนี่ครับ ปลาร้าแม่ทองนาคของแท้
หลนหมูใช่ไหม
เออหลนหมูสับใครซื้อปลาร้าแม่ทองนาคไปเอาไปทำหลนอย่างนี้ได้นะครับ
ก็คือทำหมูเป็นก้อนใช่ไหมคะหรือว่าหมูชิ้น
ใช่ครับ เป็นหมูบ้าช่อนนี่แหละครับ
หมูสับ
หมูสับแล้วก็ไปปั้น
แล้วก็ปั้น
นะครับใส่เครื่องก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชาย นะครับหอมแดงแล้วก็ผิวมะกรูดด้วยนะ
เอออันเนี้ยสำคัญ
ผิวมะกรูดนี่สำคัญนะครับอร่อยด้วยนะขมบำล้ำตัวนี้ นะครับได้เลยนะ นี่ น้ำปลาร้าแม่ทองนาคทำได้หลากหลาย ทุกสิ่งอย่างนะครับ สั่งเลยแอดไซน์ตลาดเก้าเก้า อืม อร่อยจริง
อิ่มแล้วนะคะ ก็เป็นคู่แฝดนะ น้องมะนาว อืม น้องมะนาว น้องมะนาวมีแหนมด้วย ใช่ไหม นี่แหนมหมูทอด อืมอ้ำมัมมัม
สวัสดีครับ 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 มาบ่าย
จริงเหรอ อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ที่โทรมาเมื่อวาน โทรมาเมื่อวานว่า นี่เห็นตัวจริง
สวัสดีค่ะ อืม มาไกลไหมคะ อืม
แฟนคลับแฟนคลับ
อืมหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆ
เดี๋ยวน้องๆไปรับออเดอร์
กอดเพื่อน
<laughs>
คุณกำภู
ขอบคุณครับ
อุ้ยน่ารั
ปาด
ก
ขอบคุณมากจากไหนล่ะครับ
มาจากหัวหินค่ะ
โอ
ไปเที่ยวมาเหรอคะ
้
ไม่ค่ะ บ้านอยู่หัวหิน
บ้านอยู่หัวหินเลย
ลบเล้าให้เขาพามา อันนี้ยังมีกินอยู่ไหมคุณเอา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 ไอ้นี่
มีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ สวยจังเลย
ถ่ายถ่ายรูปหน่อยนะคะ
หลาน
คุณรัชนี
ค่ะ ได้ค่ะ สวยจังเลยลูก โอ้โห หนูสวยอ่ะ เออ
เชิญครับ อ๋อ แต่มันเหลือพวกกะเพราหมูกรอบ พวกหมูกรอบจิ้มอะไรพวกนี้นะครับ
ถ่ายไหมคะ ป้าน้ำอ้อย ค่ะน้ำอ้อยสดคนไทยเด้พูดไทยเด้
ชาเย็นก็ได้นะครับ ชาเย็นก็ได้
ชาเย็นไม่เอาเดี๋ยวชา
เดี๋ยวเย็นชา
ชา เดี๋ยวเย็นชานะ
อืม นี่แหวงถือลำอ้อยสิ ไปใส่นอ
เอาน้ำอ้อยมาให้ ยาย
เอาลำอ้อยมาให้ยาย
เออกินจักคำสองคำบ่ท่าน
โอ้
<laughs> เป็นว่านะ แต่กินลองมึงจะคำสองคำนี่ล่ะ
อร่อยอะพ่อ
จักแล้ว เอาไว้กินนึกเกลือดิ มันก็เล่าแล้วกินน่ะ โตโต
มันหล่นหมดเลยคุณตา กินน้ำซีมเบิงซีมเบิง
กินลองมึง
อืม
เป็นยังไง
มันก็ได้ feel อีก feel หนึ่งอารมณ์หนึ่ง โอ้โห เครื่องนี้ใช้คุ้มเลยนะลุง
คุ้มแล้วครับ
คุ้มแล้วติ พ่อใหญ่แหวงถืออ้อยสดไปควั่นให้คุณยายทองนาคกิน คุณกำภูเสิร์ฟเองเลยนะคะ บริการคุณยาย
ครับคุณยายมาแต่ว่าคุณยายมาตอนครัวปิดซะแล้วเพราะว่าครัวปิดคือหมดจริงๆนะไม่ใช่ว่าอะไร
<laughs>
คือหมด <laughs> ก็เลยไม่มีอะไรบริการคุณยายนอกจากเครื่องดื่มครับ
พี่กำภูคะมารับข้าวเกรียบปากหม้อคุณแม่หน่อยค่ะ ไม่ได้มามือเปล่านะคะ มีข้าวเกรียบมาฝากด้วย ร้านอร่อยเหรอคะโอ้ไม่ได้ทำเองให้แม่
เปล่าค่ะ
เออค่ะมา
กลางเลยค่ะ
ครับ
เอาแล้วคุณละ
อ่ารับรับทำพิธีรับก่อนนี่เขาเรียกว่าพิธีการนะคะโอ้ขอบคุณค่ะ
อุ้ยโอ้โหลูกหลานกูเยอะจังวะ
ทำอะไรกันนี่
เฮ้ยมาเร็วเฮ้ยพอเปล่าวะเนี่ย อะ
ไรชิมอะไร
พอไหมลูก
อันนี้ งานอะไรคะงาน
อ่ะผมไม่เอาก็ได้
เอ้ยไม่ได้เอาไปก่อนเอาไปก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมเสียสละให้
เสื้ออะไร
โอ้แต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะ
มาลูกมาเร็ว เฮ้ยพอเปล่าวะ
โอ้ยนี่มันตลาดแตก
เอาขาดกี่ตัว
สวัสดีครับสวัสดีครับหนุ่มน้อย โอ้โหไม่น่าเชื่อนะคะ
สวัสดีลูก แล้วมันอ๋อมันต้องไปซื้อใหม่เพราะว่าเอวมันใส่ไม่ได้ สวัสดีครับอ้าวพี่เล็กมาไม่ทันเกิดอะไรขึ้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮะ
หมดแล้วไม่ทันเราแล้ว
โอ้ไม่ทันแล้วอ่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ตลาดแตก
เสียสละเสียสละ
คนละชิ้นพอ
บอไม่พอเว้ย
เอาขาดใคร
เอาใครได้อะไรแล้วมาโชว์ให้ดูหน่อย
เอาถ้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 าใครขาดเอาตัวนี้ไป ถ้าใครขาดเอาตัวนี้ไปเนี่ย แล้วชนี
ฮะ
ถ้าใครขาดเอาตัวนี้ไป
ตัวไหนตัวในตัวนอก
เนี่ยตัวเนี้ย เฮ้ยถ้าใครขาดเอาตัวนี้ไป มีไหม
ไอ้นาได้ยัง
อันนี้ตาพร
พี่เล็กไม่ได้จริงเหรอ
อันนี้ตาพร
แล้วใส่ไซส์อะไรอ่ะ
เอานะให้ตะพรนะให้สิงโต
ไซส์ L
ตาพร
เอออันนี้ให้สิงโตลูก
มีมีมียังมีอยู่
เออบ้านนี้ชอบเสื้อยืดเหรอ
เอาสองคนนั้น
เอาขาดพี่เล็กแล้วใครอีกสองคนนี้ได้ป่ะ
ข้าวก็ไม่ได้
ใส่ได้ไหมลูก อ๋อ
อะไร
ชอบไหมเนี่ย
ไหนหันมาดิ
ไหนดูซิ นี่
นี่คือใส่แล้วเหรอ
มันได้ มันได้
เห็นยืนอยู่รอบนอกที่ไหนได้ ได้ก่อนใครเลย โอ้
อันนี้สวย นี่
หันมาสิ
นี่ อย่างเท่
<laughs> เออ นี่มันเสื้อแบรนด์หมดเลยนะเนี่ย
ไอ้นี่มันเสื้อโอ้โหนักขับนี่หว่า เอาขาดพี่เล็กคนเดียว
ขาดเยอะ
ขาดเยอะ ไม่ไม่ไม่
ขาดเยอะ
ใครบ้างอ่ะ
เอาภาพพี่เล็กก็ไม่ได้
ภาพเล็ก
นี่ของตาอีทชุดนี้
เออ ไวมาก ว่ามันใหญ่อยู่บ่ ใหญ่ไปไหม
ไม่ใหญ่ค่ะ พอดี
เออ เสื้อน่ารัก เอาค่ะ สถานีหันษานะคะ
แถมกางเกงอีกของตาอีท
กางเกงพี่โจ้หรือเปล่า
อะ
กางเกงใคร
เอ้า ก็ผมผมใส่ไม่ได้
อ๋อ
ตาอีทฟรี
ซื้อมายังไม่ได้ใส่เลยรีวายนะเนี่ย
อ๋อ
รีวาย
ใครใส่ เอาให้ตาอีทเหรอ เออ ใส่ได้
ใส่ได้เหรอ
ใช่ค่ะ
ถ้าใส่ได้เอาไปเลย อ่านี่ใครยังไม่ได้อีกอ่ะ เอาใส่ดิ
อ๋อ
อันนี้อันนี้มะนาว
อันนี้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 ใส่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 
อันนี้มะนาวเท่านั้นเพราะว่าเล็กมาก
เอ้ยได้เว้ยมะนาวได้ว่ะเฮ้ย
ยังไม่ได้ซื้อมายังไม่ได้ใส่เพราะโอ้ยใช่
Ratchanee นะเนี่ย ส่วนมากจะเป็นมะนาวใส่ได้เนาะ
โอ้ยตายแล้วสวยด้วยโอ้
มะนาวใส่ได้ไหม
เฮ้ย
เราใส่ไม่ได้หรอก
น่าจะได้เหลืองเกินไป
เนี่ยมะนาวใส่ได้หมดเลยเนี่ย ดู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 
โอ้ยนี่นี่
เอาใส่กระดุมดิ เฮ้ยสวยด้วยนะเนี่ย
สวย
เก็บแล้ว
สวยด้วยนะดินี่
อันนี้อันนี้อันนี้ซื้อมาจากเมืองกาญยังไม่ได้ใส่เพราะใส่ไม่ได้
เอาดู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  นี่
ใส่กับผ้าสิ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้น้อง
ป้าใส่ไม่ได้ซื้อมาผิดไซส์
อ่าอ่าดูดูดูไอ้ภาพเอ้ยดูไอ้เพชรไอ้เพชร
เห็นสภาพอ้ายแล้ว
อันนี้น้องมากน้องมาก
เฮ้ยพรุ่งนี้ใส่ทำกับข้าว
อันนี้กางเกงใส่ได้ไหม
แม่
เอา
ใส่ไม่ได้
<laughs> พี่เพชร
อย่าทำอย่างนั้นเลย
เลิกเจอแล้วไหน
มันติดกระดุมไม่ได้
อย่าทำอย่างนั้นเลย
เฮ้ย นี่คือของโตเลยเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว
โอ้โหโคตรเหมาะอ่ะโคตรเหมาะ
เล่นใหญ่
โอ้แบมแบม
นี่เหมาะกับอเล็กเลย
เออแบมแบมใส่ได้ไหมตัวนี้
มันเอวลอย
เออมันมันมันยืดว่ะไอ้แบม
อันนี้ อันนี้ยี่ห้ออะไรรู้เปล่าไฮสคูลนะ
เออไฮสคูลนี่นี่
ต้องมะนาวแล้วนะ
เฮ้ยไอ้ไอ้
พี่ปายแต่มันกลัวมากเลย
ไอ้ไปนี่ไฮสคูลของแกเนี่ย
แล้ว
ไฮสคูล
ชอบไหมเนี่ย
ตัวเล็กเกินไม่เอา ให้แบมให้แบมให้แบม
เอาเสื้อไปให้พ่อใหญ่พรไปเลยอ่ะ
มา
เอาให้
สารพันบ้านน้องฮีรัชนีน้องฮีใหญ่
กำพูหนุ่มประทายมานำเจ้าสาวน้องฮีกำพูหนุ่มประทายมานำเจ้าสาวน้องฮี
สาวน้องฮีสาวน้องฮี
ตีห้ามาเบ้าข่าวเป็นผู้ข่าวเป็นผู้เสีย
ตื่นนอนตอนตีสี่มาอ่านข่าวตอนตีห้าตื่นนอนตอนตีสี่มาอ่านข่าวตอนตีห้าตอนตีห้าตอนตีห้า จนว่าแฟนแลนนี้รัชนีกิกกะปา
ย้อนบ่มีเวลาแฟนเลยปากิกเลยนี้ย้อนบ่มีเวลาแฟนเลยปากิกเลยนี้
แฟนเลยปากิกเลยนี้ แต่ยังดีเหลือล้นยังมีคนเป็นแฟนข่าวผู้ตื่นนอนแต่เศร้า เป่าคลื่นบ่นายนี้ หมุนมาที่เก้าสิบห้าเด้อแฟน หมุนมาที่เก้าสิบห้าเด้อแฟนออนไลน์ไปทั่วแดนอสมทเด้อคุณพี่เด้อคุณพี่เด้อคุณพี่
รัชนีและกำภูรายการคู่ข่าวคู่สี
ซึ่งหลายในไมตรีที่แฟนๆเป็นแรงใจ ซึ่งหลายในไมตรีที่แฟนๆเป็นแรงใจเป็นแรงใจเป็นแรงใจ นำข่าวสารบ้านเมืองทุกราวเรื่องในเมืองไทย
เหตุการณ์ความเป็นไปมารายงานให้ท่านฟังเหตุการณ์ความเป็นไปมารายงานให้ท่านฟัง
ให้ท่านฟังให้ท่านฟัง เปิดเพลงสลับข่าวยามมือเศร้ามวนปานยัง
มาเด้อเชิญมาฟังรายการคู่ข่าวคู่สีมาเด้อเชิญมาฟังรายการคู่ข่าวคู่สี
รัชนีบ่าวกำภูรัชนีบ่าว